กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทยแล้วผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับวันนี้นะครับผมมีเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ที่ถูกผลิตในช่วงปีสองห้าสองศูนย์นะครับหรือที่วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาทเรือ หงส์นั่นเองนะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับจะชี้แจงรายละเอียดนะครับกับข้อมูลข่าวสารนะครับให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ อ่าทราบนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับเรามาดูกันในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ สำหรับ รายละเอียดในส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงกลางนะครับ เราจะพบว่านะครับเป็นอ่า เหรียญในส่วนของบล็อก ที่เป็นพวกบล็อกเดียวกับพวกเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับหนึ่งบาทครุฑ แล้วก็ อ่าพบเจอกันในส่วนของเหรียญวาระอื่นๆด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้ โดยจะมีนะครับข้อความในฝั่งของวงขอบเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ ประเทศไทย แล้วก็ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ตรงกลางก็จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของในหลวงในรัชกาลที่เก้าอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ข้างต้นว่าเป็นบล็อกที่พบเจอได้ในส่วนของเหรียญอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทีนี้นะครับทุกคนทุกท่านนะครับพลิกกลับมาดูที่ด้านหลัง พบว่านะครับ มีเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับซึ่งกำลังแล่นผ่าน วัดที่ด้านหลังนะตรงนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นวัดอรุณราชวรารามนะครับผมก็เป็นเหรียญชนิด ราคาหนึ่งบาทนะครับถูกผลิตในช่วงปีสองห้าสองศูนย์นั่นเอง นะครับ เหรียญนี้นะครับ ราคารับซื้อต่อหนึ่งเหรียญถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วๆไปอาจจะยังไม่แพงแต่ถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะ ในส่วนของ นะครับด้านหัวนี่คือด้านหัวนะครับหันขึ้นไปทางด้านบนนะครับ อ่านี่คือด้านก้อยนะครับขอประทานอภัย ด้านก้อยเห็นไหมครับเรือหงส์เพื่อนสังเกตดูเรือหงส์ หันขึ้นไปทางข้างบน นะครับแล้วคุณพลิกกลับมาดูที่ด้านหัว ผลปรากฏว่า ด้านหัวก็หันขึ้นไปทางด้านบนนะครับคุณจะต้องหมุนเหรียญนะครับหมุนเหรียญแบบสลับมาอย่างนี้นะครับพอคุณหมุนเสร็จปุ๊บ อ่าพบว่า ด้าน เรือหงส์หันขึ้นไปทางด้านบน เหรียญนี้นะครับผมรับซื้อให้ตั้งแต่หลักพัน จนถึง ห้าพัน บาท ขึ้นอยู่กับสภาพ เหรียญที่ท่านได้นำมาขายให้ผม ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยล้วนๆเลย นะครับยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับยิ่งสวยยิ่งแพง เก่าๆก็ขายได้เหมือนกัน นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ ผมทิ้งไว้ให้ที่ท้ายคลิปแทบทุกคลิปเลยมีมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ มีอ่า Facebook เพจสำหรับให้ไปติดตามนะครับ ถ้าใครที่ยัง ไม่รู้ว่าจะติดต่อช่องทางไหน ผมแนะนำว่าดูคลิปให้จบนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ ไปดูช่องทางการติดต่อได้เลย
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F.